ต่ายชุติมาถึงกับขอร้อง หลังเจอสำนักข่าวแห่งหนึ่งพาดหัวข่าว ปมมีหนุ่มคนใหม่ งานนี้แม่ขอฟาดแบบเบาๆแต่แอบเจ็บ เรียกได้ว่าตอนนี้คุณแม่ลูกหนึ่งอย่าง ต่ายชุติมาที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็ยังคงถูกจับตามองอยู่ตลอดโดยเฉพาะเรื่องของความรัก เพราะมีแฟนคลับหลายคนยังคงเชียร์ให้ต่ายทิมกลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักกันอีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะลุ้นขึ้นหรือไม่ เพราะทั้งคู่นั้นจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันมานานแล้วเหลือเพียงแค่หน้าที่พ่อและแม่ ของลูกสาวน้องที่พิมพ์เพียงเท่านั้น อีกทั้งเจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้กำลังดูใจกับหนุ่มนอกวงการ ต่ายชุติมาฟาดเบาๆอย่านั่งเทียนเขียนข่าวมั่ว แต่ล่าสุดทำเอาคุณแม่ต่ายต้องปวดหัวอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวเจอพาดหัวข่าวปมคนคุยใหม่ จากสำนักข่าวแห่งหนึ่งงานนี้เจ้าตัวถึงกับต้องเอ่ยปากขอร้องกันเลยทีเดียว ซึ่งต่ายชุติมาได้แคปภาพพาดหัวข่าวมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นฟาดเบาๆแกมขอร้องว่า หยุดนั่งเทียนเถอะค่ะ ถือว่าแม่ขอร้องงงงงงงนะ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  ส่วนทางด้านแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายหลังจากได้เห็นโพสต์ดังกล่าวของต่ายอาทิ คนคุยใหม่ก็คือคุณพ่อโฉมใหม่นั่นเอง หล่อขึ้นมีลูกเล่นเยอะขึ้น เป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณต่ายคุณทิมน้องพิพิมค่ะ เปิดตัวกันไวๆนะ แม่ต่ายโดนด่าเพราะเพจข่าวพวกนี้ ฟ้องเถอะค่ะมันไม่ยุติธรรมแบบนี้ ฟังในคลิปที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์ในวันที่ฟ้องหย่าขาดจากกัน เมื่อ4 ปีที่แล้วให้นักข่าวสัมภาษณ์ มีใจความหนึ่งและหนักแน่นว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแน่นอน แต่จะเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีของลูก ตลอดไปเขาก็ชัดเจนทั้งสองฝ่ายแล้วแต่สื่อนี่ เอ็กงอช่างขุดและเสี้ยมดีกันเหลือเกิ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 น